สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน
มึงบอกมันแหละ ป้า
มาเทียงดองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเทียงในดองพี่น้อง
ทุ่งยางแห้ง เงินคือใจข้างร้อยหนึ่ง
ลอยๆสิมีหยังกินมื้อนี้พี่น้อง
ให้ยามมึงอยากจะเอาเงินให้กูนะ
รวมโทรศัพท์กับอัน
สิได้อีกที
เด็กคุกโควิดพี่น้องเอ้ย
เออมึงเบิ่งแน่ มาเฮ้อโลด
กินแล้วข้าวปุ้นน่ะ
เอามาเฮ้อโลดเนี่ยวะกูอยากหายแห้งนะบนกันลายอยากหายเลย
กินพร้อมกันเนาะ มีได้ยิน อ้ายมีของกินฟรีพี่น้องก็เลยว่าพากันมากับลูก
กูไปเชียงงานจะได้อยู่บ่
อุ้ย นั่นเด้เจ็บ บ่ลูกบ่
เอาไปเอาไฟหูฟังให้ให้ก็คือไฟหูฟังร้อยหนึ่ง
แพงลูก แม่บ่ได้ให้แม่
ให้ซื้อนะ
แพง แพงเป่าให้เลยเป่าให้เลยบ่บ่ บ่แม่ปิดก่อน
ไอ้เวิร์น
น้ำข้าวปุ้นโอ้ยมาลงโคงเคงพี่น้องโทษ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 
มาลองของเก่งขึ้นน้องใจเอาส่งมานุ่งให้น้อง
เออโพนมันน้ำข้าวปุ้นอันปลาดุกพันพี่น้องเอาไปให้พวกคุกและ
ยังกินโลดนะ เขาจะกินบอกว่าผ่าช่องถวย
สุเพิ่นหาได้
ไผ่
ข้าวปุ้น
กินไผ่อีว่า
ยังอ่ะ
เอามาส่งมานุ่งให้น้องเนี่ย
สีสดพี่น้องว่ามาน้ำลายแตก นี่ไงนี่ไงพี่น้อง มาเด้อมาเด้อถ้วยบักใหญ่จับเดียวในดองว่ะ
มันคือบ่ให้เอาซะนะ ไล่ลัดไปเด้อ
มันน้ำเอื้อยนะโซไอ้ลูกใครน่ารักจังเดสบายดีไหมลูกสบายดี
สบายดีไหมครับ
สบายดีไหมลูก
สบายดี
นบไหมแม่ครับนบไหมแม่สบายดีนะแม่ลูก
นมได้ไหมลูก
สวัสดีพี่น้อง
เว้ย
ดีต่อ
อุ้ยอายสบายดีเถอะเดียวพอแล้ว มีคนเอาลูกให้ข้างหลังพี่น้อง
ยังมึงหก
กลับมาเดี่ยวพร้อมพี่น้อง เดี่ยวยังมากินน้ำปลาพี่เดียว
ต้นมันปวด
กินอยู่หันแล้วก็ได้ ว้าตัวซี่มึงน้ำมันก็เด้อ
ต้มสิ
น้ำมันแซ่บได้
ปลาดุกพันหัวปลาแหลม ปลาดุกพันแห่งแหลมโอ้ย
เด้สบายดีแหละ
จื้อไว้โลดโอ้ยสบายดี เฮ้ยบืดยงยาวๆเฮ้ย
คงเห็นแม่กินและอยาก
มึงนี่ ยังมันอยากขับพูดมาจาก
เด็กน้อยเข้าไปใช้มหาลัยเด็กน้อยนะ
ข้าวงัดก็เด้อ
มันเห็นห้ามทำแซ่บออกมาแต่หันมันจะเข้าไปห้ามมึงไปจ้ะ
ไปเด้ไปเด้ไปเด้ ไปเด้
กินบ่ลูก
นุ้ยไปสอยแหละ อะไรเอาท้องยางนั้นมาด้วยลูก
อยากข้าวปุ้นนี่เจ้าหน่อยเจ้าหน่อยเจ้าหน่อยแม่ถ่ายคลิปเลยแม่จะเอาให้กิน
มึง ที่ไปเอาตัวนั้นอยู่
แม่
จ้า
แซ่บบ่
มึงไปหาย
มาเด้อพี่น้องเด้องัดไปได้บัดนี้ งัดแบบบ่เกรงใจคำตาสวดก่อนพี่น้อง
กินได้
กระปุ่นไปน้ำ ไปเรียกกระปุ่นไปน้ำ
มืดมืดอย่าชอนะ กินน้ำปลาผมไหม กินน้ำปลาผม
วนแซ่บ
ลูกกินน้ำปลามึงไม่นี่นะ
ทนแซ่บกว่า
มาแม่เตี้ย
เตี้ยมันอยากอีเลยมันกินจุดตอนมาแต่ก่อนก็มันกินมันน่ากินมันกินอีกมันอยากอีแล้ว
กินอีก
กินอีก
เจ้ากินอีกกินอีก
กินอีก เขาหายมันจะมันฉอเฮามันนี่มันใหญ่เลยนี่มากินไหม
มาแม่เตี้ย
ทำไมเจ๊
ถอยมาหามาให้น้องกินอัน
เดี๋ยวยับออก
เอ้ยกินน้ำ
เออกันนะมาไอ้บวกมันไหม
เพื่อนกับเพื่อนเด้อ
อืม
ทางนี้ไหน
อืม อืม หนาหมอแซมแพ้แวะอยู่ ถอยออกมาลูก
เขาไก่ไก่หรอ
เออนี่กินเจ้า อย่าบอกเดียวเจ้าเนี่ยเสียเออเตี้ยมากินน้ำปลานี่ ลืมเอาใหายลาน
เตี้ย ให้ไม่ทำเอาให้จะได้ชิพ่อหมอนะ
เอามา
แซ่บกินน้ำเฮาอีก
อืม
มากินน้ำป่าอีกอะ โน่ เห็นหลุดมาจะแม่นมันอยู่เลยนะ มา
เอาถั่วน้อยมาเด้อป้าแบ่งให้เด้อ
เอายังมาจีเพื่อนน่ะ ข้าวเห็นยังแม่
โคนนี่พวกนี่นะข้าวไหน
กล้องป้าลูก
ไม่ยังนะ
แล้ว เอา
มาแล้วมาปูนะ เราจะไปเลยนี่
เดี๋ยวให้กินในร้านมึงนะเดี๋ยว
เอาเบิดเชย
เดียว
เบิดเชยนี่นะ
ขึ้นมาแต่ว่ากันได้นะลูกบ่ไปนั่งกินอาหาร
ไปกินน้ำปลา
อย่ามากินน้ำปลาพี่เตี้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเดียวอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาเออมันเห็นมันกูคนสวัสดีเลยเตี้ย มึงบวกป้าตัวนี้
อีหยังวะ
สวัสดีเลยเตี้ยสวัสดีไหม
บายดี
งัดเดียวงัดเบิดบอลอันเดียว
อย่าไปชอป้าเด้อ ปโน่ให้เด้อ
คือขวดสมองนี่
แบบบ่
เบิกว่าพักตะบุรพาใช่ไหมปโน่สิให้
เออนี่หน่อยป้าบอก
ยังคืออาหารลายแท้แล้วมันจะกินเบิด
เบิดแล้วต้นก่อนเอาให้ ไว้เห็นให้ลูกเพิ่น
บ่ยันเปื้อนดอก
ยังอ่ะ
มันก็อยู่ได้สนะเฮ็ดได้สนะ เฮ็ดแล้วเล่มกินน้ำมือนะนะ กินนะ
เหงาอะไรเจ๊
ยังไงน่ะ
เออมากระปุ่นเด้อ ข้าวนี่กะ
กินอยู่ได้
เออบ่เองคือบ่ไปเอาใหม่
อืมบักเดียวนะสิบ่เบิดสิลำของบักเดียวนะ
ถ้าเราล้ำให้พ้นตอนเพิ่นมาจะบินแล้วกินแล้วให้เขากินก้อน
อิ่มบ่เตี้ย
อย่าเข้าใกล้เลยลูก
กินมาลูก กินมา เออถือบ่วงมาทงขยาก เอาลูกอ่ะ
มันบ่เผ็ดหรอ
มันกินเผ็ดได้เนาะบักนี้เนาะ ว้าตัวเด็กๆนะดอง สุดยอดเลย
เบิ่งจะคล้อง
บักเดียวนะเพชร
เนี่ยจะหิวละ
ที่ฝาห้องอีกละ ลืมมองแซม
เรารู้จักแล้วว่าพ่อแม่บอกส่งกินข้าวละ
พ่อบอกพ่อให้บอกเรา
คุณบอกละ
ป้ามักเหงื่อลูกเอ้ย
บอกเบี้ยวบอกเบี้ยวบอก บอกเบี้ยวเป็นคนไรออก
มันวันนะ
มันจะมือนั่นมืออียังมาทำ
วัน
อันคุณเจ้ามักเห็ดน้ำเพชรเนาะ พอดีแซ่บ เชื่อว่าเห็ดนะบ่เพชร
เอาคุ้นในดอกมาเห็นเหยื่อลาย
เมื่อปากกระช่างเห็ด
เหยื่อลาย
ปากกระช่างคืนหักแต่มันบ่แซ่บ
บ่มา
ไก่สุดแล้วนะ
มันบ่มันเลย
ไม่ใกล้แล้วใส่แล้วเห็น
ปล่อยมาแซ่บเบิดบ่อาอิ่มบ่ เบิ่งมึงทำบ่เรือแล้วเฮ็ดฮะ
โอ้ยเว้ยคือ
อย่าหายเด้อ
จากที่สิตาย
อย่าหายเด้อ
อีหยังหายสิเห็น
มัวจะกินโง่ได้
เออจะออกหายดอก มาใส่ ติดมือบ่
แซ่บพี่เราเอ้ยน้ำ ปลาดุก
ปลาลูกแซ่บเลย มันเด้อ
อย่าแล้วแซม
หัวโค้งบัดนี้
ห้ามนะตอนกับปุ่นบอกปันไดดอกเน้นตอนเหงื่อ
เอาไม่เคยตอนเดียวเฮ้ย
ยัง อยาก
ย้ำเนี่ย
หืม อิ่มแล้ว อิ่มบ่หรือบ่อิ่ม อิ่มแล้วพอ กินน้ำผูไป
แบ่งกูให้อยู่
ให้ป้ากินบ่
แม่แซมควักอะไรมาพี่
เอาบ่เตี้ยอ่ะ นี่
กินตลอด เบิดเชย
ไปแม่กินน้ำน้ำแซ่บหมูลูกปะ ห้ามเอาแล้วบ่มีพิษถาลำของเด็กน้อย
ฮะเอาให้ค่ะ
นี่นี่ลูกนี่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  อีนู้นจะไปใช้
ห่อยัง
อาปากเอาลูก
ข้าวต้มผัดมาสามอันละได้
ยายกินแก้วแม่
มาอีกไหมลูกมากินอีกบ่
ยายกินแก้ว
กินอีกบ่
โอ้ย
ไปอย่ามานะมันกิน
ซ้ำกันตัวนี้แซม
เอาลูกอ่ะ
เป็นอะไรเหรอ ไอ้บ่
ทางนั้นก็พอทางนั้นอ่ะลูก
นี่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 ลูกนี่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 
เดี๋ยวพามาให้อ้ายกินก่อน
หนักเพื่อนนะเฮ็ดอันนี้เอาเลยได้
เผ็ด
เอาแล้วไปให้เคยทานแล้วก็ปุ่นนะ
ยังเลย
นาง
ให้เห็ดน้ำนี่
นี่
แซ่บขนาดขอบใจเด้อ
บ่ได้มือให้แน่ดอก
บ่เอามีโอกาสจังมาเห็ดน้ำกันกินอีก
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
คุณนายให้จะบอกเด้อ
เออ
สองเงินนำ
จากได้ชุดนาก็จะว่ามาเต็มหน่อยจ้ะ
เป็นแนวไหน
เพราะว่ามันสิบ่มีสตังค์ แล้วชุดนี้ยัง
น่า
อะไร
เอามา
เอาเครื่องจับพอเอาบ่แม่นนะเอาเครื่องโล่พอดอก
ถึงจะ
บ่ได้ลูกบ่อิ่มแน่หมอแซมบ่อิ่มครับ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
กูให้กิน
บ่แม่นเอาตัวเครื่องโล่นะเอาตัวปลายมัน
กูให้มากิน
มันบ่มาเด้อค่ะ
หมอแซมก็กินดีขนาดเนาะ
กูมากะยาแล้วหมูมา
มึงดูข่อยมาตอนนั้นก็กินเต็มถ้วยเนาะ แซ่บบ่ลูก
กินแต่ผู้มาแล้วแต่คือในดอกนะเด้
เกี้ยงแซะพี่น้องเอ้ย เด็กๆนะว่าบ่ว่าดอก กินหลายเถื่อแล้วสุเพิ่นน่ะเก่ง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 
อันนี้นี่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  นี่นี่ บ่ไหวแหละบ่ไหวแหละ
อดบ่ล้นทนบ่ได้บ่ลูก ไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแห้งว่ะนี่ ขอบใจเด้อ เบิ่งแม่สิผักปิดกล้องนี่เบิ่ง ผักกดไลค์กดแชร์ไหมลูกบ๊ายบายแน่บ๊ายบายแน่มุ บ๊ายบายพี่บ๊ายบายทั้งพี่ <laughs> แซ่บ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 
เป็นยาไปทำพูดบอก